อริยทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐ เรื่องย่อ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทรัพย์ที่แท้จริงมี7ประการ กล่าวคือ 1. ศรัทธาคือทรัพย์ เรียกว่าศรัทธาธนะ 2. ศีลคือทรัพย์ เรียกว่าศีลธนะ 3. ความละอายต่อบาปคือทรัพย์ เรียกหิริธนะ 4. ความเกรงกลัวต่อบาปคือทรัพย์ โอตปะธนะ 5. การเรียนรู้คือทรัพย์ สุตตธนะ 6. การสละให้ปันคือทรัพย์ จาคะธนะ 7. ปัญญาคือทรัพย์ ปัญญาธนะ ผู้ใดก็ตามมีทรัพย์7ประการนี้ ชื่อว่าเป็นคนไม่ขัดสน และนี่ก็คืออริยทรัพย์7ประการที่ความตายหรือใครๆในจักรวาลนี้ไม่อาจแย่งชิงไปจากเราได้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ตามมาครับ เล่าให้ฟังในภาคพิสดาร สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ทรัพย์7ประการนี้เป็นทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์7ประการนั้นมีอะไรบ้าง กล่าวคือ 1. ศรัทธาธนะ 2. ศีลธนะ 3. หิริธนะ 4. โอตปะธนะ 5. สุตตธนะ 6. จาคะธนะ 7. ปัญญาธนะ ศรัทธาธนะเป็นอย่างไร กล่าวคือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา คือเชื่อในปัญญาเครื่องตรัสรู้ของพระตถาคตว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปด้วยดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้า นี้เรียกว่าศรัทธาธนะ ศีลธนะเป็นอย่างไร กล่าวคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ คือวางทันทาวุธและสัตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดชีวิต เป็นผู้ละเว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้ละเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดเท็จ เป็นผู้ละเว้นขาดจากการเสพของมึนเมา คือสุราเมรัยอันเป็นเหตุแห่งความประมาท นี้เรียกว่าศีลธนะ หิริธนะเป็นอย่างไร กล่าวคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีหิริ คือความละอายต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ละอายต่อการประกอบบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เรียกว่าหิริธนะ โอตปะธนะเป็นอย่างไร กล่าวคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีโอตปะ คือความสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สะดุ้งกลัวต่อการประกอบบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เรียกว่าโอตปะธนะ สุตตธนะเป็นอย่างไร กล่าวคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้สดับตรับฟังมาก ซึ่งธรรมทั้งหลายที่มีความงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ สิ้นเชิง ทรงจำไว้ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีซึ่งทิฏฐิ นี้เรียกว่าสุตตธนะ จาคะธนะเป็นอย่างไร กล่าวคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันสละแล้ว มีฝ่ามือชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการแจกทาน อยู่ครองเรือน นี้เรียกว่าจาคะธนะ ปัญญาธนะเป็นอย่างไร กล่าวคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เห็นทั้งความเกิดและความดับอันเป็นอริยะ ชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าปัญญาธนะ ภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์7ประการนี้แล ผู้ใดจะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม มีทรัพย์7ประการนี้ คือสัทธาธนะ ศีลธนะ หิริธนะ โอตปะธนะ สุตตธนะ จาคะธนะ และปัญญาธนะ บัณฑิตทั้งหลายเรียกผู้นั้นว่า เป็นคนไม่ขัดสน ชีวิตของเขาก็ไม่สูญเปล่า เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ควรหมั่นประกอบศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และการเห็นธรรม จบวิทัตตธนสูตร